สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ พี่โจก็จะมาเปิดปฏิทินนะคะ ชุด chocolate นะคะ ชุดสุดท้ายนะคะ เปิดตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เลยนะคะ คุณผู้ชม อย่ารอช้ามาเปิดกันเลยค่ะ มาลุ้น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 กันเลยค่ะ กระดิ่งค่ะคุณผู้ชม พี่โจอะว่าจะซื้อมาประดับต้นคริสต์มาสเนาะ ทีนี้ซื้อมาผิด มาเริ่มที่วันที่ สิบเอ็ด กันเลยนะคะ คุณผู้ชม ไม่รอช้า มาดูวันที่ สิบเอ็ด นี่นะคะ คุณผู้ชมวันที่ สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวมาแกะกันเลยค่ะ ย่า มาดูค่ะว่าได้อะไร นี่ค่ะ คุณผู้ชม เป็นลูกอม chocolate นะคะ เย้ ต่อไปนะคะ วันที่ สิบสอง ไปต่อวันที่ สิบสอง เลยนะคะ คุณผู้ชม อยู่ตรงไหนเนาะ นี่ค่ะ คุณผู้ชม เห็นไหมคะ นี่วันที่ สิบสอง อยู่นี่นะคะ จะแกะเลยนะ อืม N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  นี่เป็นอันนี้นะคะ คุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราไปต่อวันที่ สิบสาม กันเลยนะคะ สิบสาม อยู่ตรงไหนเอ่ย พี่โจหาไม่เจอ มาช่วยกันหาหน่อยแล้ว อันนี้ สิบเอ็ด เนาะ สิบสอง นี่ สิบสาม อยู่ตรงนี้คุณผู้ชม สิบสาม อยู่ตรงนี้ แกะเลย แกะเลย นี่ เป็น chocolate นะคะ ลูกอะไรนี่ ผู้หญิง นะคะ ไปวันที่ สิบสี่ กันเลยค่ะ สิบสี่ สิบสี่ อยู่ไหนจ๊ะ เร็วเร็วเร็ว มาเร็ว นะคะ สิบสี่ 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 อยู่ไหนล่ะคุณผู้ชม นี่ อยู่นี่คุณผู้ชม สิบสี่ อยู่นี่ แกะ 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 อ่า เป็นลูกอม chocolate อีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลูกอม chocolate อืม ต่อ สิบห้า กันเลยค่ะ อยู่ใกล้มือ สิบห้า สิบห้า นี่ เป็น chocolate แท่งแบบนี้นะคะ ไปวันที่ สิบหก เลยค่ะ สิบหก สิบหก อยู่ไหน สิบหก อยู่ไหนเนาะ หาไม่เจอคุณผู้ชม นี่ สิบหก อยู่นี่ค่ะ สิบหก อยู่นี่นะ อ่า แกะ อู้ นี่นี่คุณผู้ชม จะเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อไป สิบหกแล้วก็ไปสิบเจ็ดนะคะ อย่ารอช้าเราไปแกะกันเลยสิบเจ็ดอยู่ไหน สิบเจ็ด สิบเจ็ดมาไหมอ๋อมาค่ะ สิบเจ็ดมาค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะสิบเจ็ด นี่ เป็น chocolate แบบนี้อีกแล้วค่ะคุณผู้ชม ไปต่อสิบแปด สิบแปดอยู่ไหนสิบแปดอยู่ไหนสิบแปดมาไหมคะ อยู่นี่สิบแปดอยู่นี่นะคุณผู้ชม นี่เป็นลูกอม chocolate อีกละ เป็นแบบนี้อีกแล้วคุณผู้ชม นี่ สิบเก้าล่ะสิบเก้า สิบเก้าอยู่ไหนสิบเก้า สิบเก้ามาไหมคะ สิบเก้ามาไหมคะสิบเก้ามาค่ะ นี่อยู่ตรงนี้นะคะ มาดูกันค่ะอู้ เป็น chocolate แท่งอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม ยี่สิบ ยี่สิบอยู่ไหนยี่สิบอยู่ไหนยี่สิบมาไหมคะ ยี่สิบอยู่นี่ค่ะ แกะเลยคุณผู้ชม นี่ เป็นแบบนี้เยอะเลยค่ะ นี่นี่คุณผู้ชม ต่อไปยี่สิบเอ็ดอยู่ใกล้กันค่ะยี่สิบเอ็ด อุ้ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ อยู่ด้านบนนี่เลยนี่ค่ะ นี่เป็นลูกอมแบบนี้อีกแล้วคุณผู้ชม ต่อไปยี่สิบสอง ยี่สิบสองอยู่นี่นะคะ ยี่สิบสอง เปิดนะอู้เป็นแบบแท่งอีกแล้วคุณผู้ชม แบบแท่งแบบแท่งแบบแท่ง ยี่สิบสามไปเลยไปแกะยี่สิบสามกันเลยนี่ นี่เยอะเลยแบบนี้ นะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วอยู่ไหนเอ่ยสุดท้ายแล้ว ยี่สิบสี่อยู่นี่นะคุณผู้ชม มาดูยี่สิบสี่ดิ อู้เป็นไข่คุณผู้ชมเป็นไข่ นี่ เป็นไข่นะ นี่ค่ะคุณผู้ชมพี่โจก็แกะเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดยี่สิบสี่วันเนาะ พี่โจก็แกะปฏิทินนะคะ chocolate นะคะอันนี้คือชุดสุดท้ายครบเรียบร้อยพี่โจก็หวังว่านะคะจะเป็นที่ถูกอกถูกใจของคุณผู้ชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่โจด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ